สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการตำนานทันโลกมาที่เขาใหญ่ ทำไมผมต้องปิดแมส เป็นเรื่องที่เราจำเป็นครับท่านผู้ชมครับ เราจะต้องป้องกันตัว เราเองและก็ป้องกันผู้อื่น วันนี้ผมมีโอกาสมาที่ รีสอร์ท ที่แปลกๆไม่เหมือนกับที่อื่น รีสอร์ทนี้ชื่อแปลกเหมือนกันฮะ168ผมก็เลยงงๆว่ามันคืออะไรเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปพบกับเจ้าของดีกว่าว่าเขาอยู่ที่นั่น แล้วเขาคิดอย่างนี้คิดยังไงอ่ะสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อเล่นๆว่า
คุณตู่ครับ
คุณตู่ ครับชื่อจริงชื่ออะไรครับ
สมประสงค์ครับสมศรี
อ๋อคุณสมประสงค์สมศรีนะครับและคุณเจี๊ยบเป็นภรรยาโอเคฉะนั้น วันนี้ผมมาเพื่อสัมภาษณ์ให้เห็นว่าการที่มีโรคโควิดเนี่ย ฉะนั้นที่นี่มีการป้องกันแล้วก็ตรวจสอบคัดกรองอย่างดี อยากจะถามนิดนึงว่าคุณตู่ คิดยังไงจึงมาเอาตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมาทำบ้านพักให้กับคนที่เขาจะมาพัก
คือหนึ่งนะฮะมันเป็นสิ่งที่คนมองข้าม
ครับ
วัสดุเหลือใช้
ครับ
ซึ่งปัจจุบันมันล้นและไร้ประโยชน์
ครับ อืม
คราวนี้เนี่ย เราก็ศึกษามาพอสมควรนะฮะเกี่ยวกับเรื่องตู้คอนเทนเนอร์
ครับ
ว่าเอ๊ะทำไมจะทำยังไงให้มันถูกต้องเป็นที่อยู่อาศัยได้
อืมอืมอืม
ก็มาศึกษากับพวกวิศวะครับ
ครับ
เขาก็บอกว่าถ้าจะทำเป็นที่อยู่อาศัยได้เนี่ย
ครับ
เราจะต้องทำฐานราก
อืมอืม
ซึ่งคนมองข้ามกันตรงนี้หมดเลย
เออใช่
เอาตู้คอนเทนเนอร์มาซ้อนกัน
ครับ
แล้วปัญหามันก็เกิดก็คือความมั่นคง
อืม
ซึ่งไม่สามารถเรื่องความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สิน
ครับ
คราวนี้มันก็เราก็ไปศึกษาเรื่องกฎหมายพรบ
ใช่ครับ
ว่าเอ๊ะทำยังไงดีเราก็ไป ออกแบบเสร็จปุ๊บเราก็มาให้วิศวะคำนวณฐานราก
ครับ อ๋อครับ
คราวนี้เราจะสร้างในรูปแบบยังไงเนี่ยมันโอเคละแล้วเราก็บอกกับทุกคนว่าเฮ้ยตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเหล็กเนี่ยเรารู้ว่ามันมีประโยชน์
ใช่ครับใช่ครับ
แต่มัน ทิ้งเนี่ยมันกลายเป็นขยะ
ครับ ครับ
ทำยังไงให้มันใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดใช่
เกิดประโยชน์ให้ได้ ครับ
ก็เลย มาออกแบบดีไซน์
ครับ
ซึ่ง ผลตอบรับมาเนี่ยมีคนสนใจเยอะมากแม้กระทั่งโรงพยาบาลที่โคราช
ครับ อ่าใช่ใช่
เขาขอแบบตัวเนี้ยไปทำเป็นอาคารอะไรนะ
อ่า
เหมือนเขาจะเก็บวัสดุออกเวลาออกนอกพื้นที่อะค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้ว
เขาก็จะไปตั้งไว้
ครับครับ ครับ
ตอนนี้เราได้ต้นแบบจากตรงเนี้ย
ครับ
ไปขยายต่อให้กับสภ.
อืมอืม
หมูสี
ครับ
ซึ่งสภ.หมูสีเนี่ยก็ขอผู้กำกับ
ครับ
มาคุยบอกว่าเอ๊ะ ผมว่าเราน่าจะทำเป็นตู้
อืมอืม
ที่เป็นพักสายตรวจ
ครับ
ได้เราบอกโอ้ดีเลยครับท่าน
เออครับครับ
ถ้าทำได้เนี่ยหนึ่ง เราประหยัดงบประมาณด้วย
ครับ
คราวนี้เขาก็ทำแล้วทำสำเร็จแล้ว
อ๋อ
เราก็เลยบอกว่าตรงนี้เนี่ยใครจะมาดูมาศึกษามา แลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับเรื่องตู้เนี่ยว่าเราจะทำยังไงอะไรยังไงเนี่ยผมให้คำแนะนำได้
ครับ ครับโอ้โหนี่ท่านผู้ชมครับ ผมบอกแล้วว่าเรายังมีอีกมากมายในแนวความคิดนะครับการคิดเนี่ยผมถือว่า คุณตู่เนี่ยและครอบครัวเนี่ยมีความคิดในการสร้างสรรค์สร้างให้กิจกรรมตรงนี้เกิดขึ้นได้ ท่านผู้ชมครับถามนิดนึงว่า กิจการนี้ทำมากี่ปีแล้วครับ
1 ปี
ปีหนึ่งเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่
9 ไร่ครับ
โอ้โห9 ไร่ท่านผู้ชมครับยังมีอีกมากมายเลยครับ9 ไร่เนี่ยยังใช้สามารถที่จะสร้างตู้คอนเทนเนอร์ตามผมชอบตรงไหนรู้ไหมฮะคุณตู่มีรักษาต้นไม้ไว้ก็คือต้นสัก โอ้โหใหญ่โตมโหฬาร แล้วท่านยังสามารถที่จะขยายพื้นที่จะทำให้กิจการอันเนี้ยมันก้าวหน้าได้อีก ถามนิดหนึ่งว่าปัจจุบันนี้คนมาพักแล้วมีผลตอบรับยังไงครับ
ก็ จริงๆอันนี้ให้แฟนอธิบายครับ
อ่ะเชิญครับคุณจุ๋มครับ
เออเขาก็ชอบค่ะแล้วก็เขาก็บอกว่ามันแปลก
อ่า
ค่ะแล้วก็คือมันก็ไม่ได้แคบอย่างที่คิด
ครับ
ในส่วนของห้องน้ำก็ไม่ได้แคบ
อืมอืมอืม
ค่ะนอนก็พอสบายได้แปลกๆสวยดีเขาก็ว่า
สบายนะฮะ ครับ แหม
จริงๆมันปลอดภัยเรื่องหนึ่งอะเรื่องตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเวลามันฆ่าเชื้อเนี่ย
นี่เลย
มันเป็น
เออ
โลหะเนี่ยอะไรฮะ มัน จะสามารถทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายกว่าวัสดุที่เก็บฝุ่น
ง่ายขึ้น โอ้ใช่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 
อย่างเช่นพวกไม้เนี่ย เชื้อราเลย
ครับท่าน
เชื้อราทันทีแล้วก็พวกอย่างอื่นเนี่ยพวกวัสดุแปลกปลอมนะฮะ
ครับ
มันเป็นเชื้อรา
เออ
ซึ่งเราที่นี่อากาศมันชื้น
ครับ
ใช่ใช่
เรามองเรื่องอากาศก่อนนะฮะ
โอ้ ครับ
เพราะว่ามีบ้านพ่ออยู่ฝั่งนู้น ก็ไปเจอเชื้อรา
ครับ
เราก็บอกโอ้ยถ้าอย่างนี้เราทำรีสอร์ทเป็นรูปแบบดอกไม้หรืออาคารอะไรเงี้ยจะลำบากนะเชื้อรามันจะเกาะผนัง
อืมอืม ครับ ครับ
เราก็เลยบอกตู้คอนเทนเนอร์
อ๋อ สุดยอด
น่าจะดี
ท่านผู้ชมครับนี่คือแนวความคิดคนยุคใหม่ ที่สร้างรายได้แล้วก็แถมยังป้องกันภัยต่างๆให้กับผู้มาพักผมถือว่านี่เป็นบทเรียนที่เราอยากจะควรจะต้องศึกษา ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการตำนานทันโลกเนี่ยได้มาสัมภาษณ์กับบุคคลที่มีความคิดแปลกๆแต่ว่าความแปลกนั้นก็เกิดประโยชน์ต่อสังคมทั้งหมดท่านผู้ชมครับ จะเห็นได้ว่า คุณตู่บอกเป็นห่วงกับผู้มาพักมาก เรื่องเจลเรื่อง แมสต่างๆเนี่ยคุณตู่บอกว่าจำเป็นอย่างยิ่งต้องคัดกรองคนที่จะมาพักที่นี่บอกได้ปลอดภัยครับถ้าท่านมีโอกาสแวะมาครับมาที่168ครับที่เขาใหญ่หรือหมูสีใช่ไหมฮะ
ใช่
บริเวณหมูสีใช่ไหมตรงนี้
เออ
เชิญครับ